สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ะลูก
นี่แกอย่าให้เมียของแกมานั่งข้างฉันนะ ฉันเหม็น
คบกับผู้หญิงจนๆแบบนี้ไงลูก
แม่ มิตรอ่ะเขาไม่ได้จนแบบที่แม่คิดเลยนะ
นี่ปาง นี่ถ้าเหนื่อยเนี่ยปางพักก่อนได้นะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอาเศษเหล็กพวกเนี้ยไปเข้าโรงงานหลอมเหล็กก่อน
ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วพี่จะกลับมากินข้าวเย็นด้วยกันไหม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกถ้าปางหิวอ่ะปางกินก่อนพี่ได้เลยนะเดี๋ยวพี่กลับมา
โอเค
จ้ะบ๊ายบาย
คุณแม่ค่ะ
ว่าไงจ๊ะลูกอาย
พอดีว่าพรุ่งนี้แฟนหนูเขาว่างอะค่ะเขาก็เลยอยากจะชวนครอบครัวเราไปทานอาหารคุณแม่ว่ายังไงคะ
เออก็ดีสิลูกเออลูกว่าแต่น่ะอายต้องชวนบีไปด้วยนะลูกนะ
จะชวนไปทำไมคะคุณแม่
เอา
อายแฟนหนูเปล่าๆแฟนหนูเนี่ยเขารวยมากเลยนะคะมีบ้านหลังใหญ่โตมากเลยค่ะ
ลูกไม่เป็นไรหรอกจะรวยจะจนน่ะเราก็เป็นพี่น้องกันนะลูกนะจะได้ทำความรู้จักกันไว้ไงลูก เอองั้นแม่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เออลูกว่าแต่ลูกน่ะอย่าลืมโทรหาบีล่ะเข้าใจไหม
ค่ะ ให้มันไปด้วยดีมั้ยเนี่ย ฮัลโหลบี
เออพี่บีไม่อยู่ค่ะ อันนี้ปรางแฟนพี่บีค่ะ พี่อายมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออพรุ่งนี้ เธอกับบีอ่ะมาทานข้าวที่ร้านอาหารแถวสุขุมวิทนะ
เออ
โอ๊ยไม่ต้ององต้องเอ่ออะไรทั้งนั้นแหละมากับไอ้บีด้วยละกัน แม่ก็ไปด้วยแล้วแฟนฉันเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแต่งตัวให้มันดีๆด้วยล่ะ เข้าใจไหม
ได้ค่ะ
คุณแม่คะ คุณแม่เนี่ยสวยจังเลยนะคะ
หนูก็ปากหวานจังเลยนะ
แต่ว่าหนูไม่อยากให้บีกับน้องสะใภ้เก็บขยะนั้นมานั่งกับเราเลยค่ะแม่
เออลูกอายไม่เป็นไรหรอกนะลูกนะอย่างน้อยบีเนี่ยเขาก็เป็นน้องของเราลูก แม่น่ะก็ไม่ชอบหน้ามันเหมือนกันแหละลูก ไม่รู้มันไปคว้าเอาผู้หญิงที่ไหนมาก็ไม่รู้เนี่ยแม่อุตส่าห์หาให้มันมันยังไม่เอาเลยนะลูกนะ
ค่ะงั้นเราสั่งอาหารกันเลยไหมคะ
จ้าลูกได้เลยได้เลยสั่งเลยลูก
น้องสั่งอาหารเลยค่ะ
ครับผมไม่ทราบว่าจะสั่งอะไรดีครับ
ฉันเอาหูฉลาม4ที่
ครับผม
กุ้งล็อบสเตอร์2
กุ้งล็อบสเตอร์
ก็ขาหมูเยอรมัน1
ขาหมูเยอรมันหนึ่ง
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเอามาเสิร์ฟได้เลยนะ
ครับผมรอสักครู่ครับ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าลูก
นี่แกอย่าให้เมียของแกมานั่งข้างฉันนะฉันเหม็น
เออ เดี๋ยวฉันไปนั่งโต๊ะอื่นก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกปัง เรานั่งโต๊ะนี้แหละ นี่พี่อายครับ ถ้าพี่รังเกียจพวกผมมากเนี่ย พี่ไม่จำเป็นต้องชวนพวกผมมาก็ได้นะครับ
ฉันเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะชวนแกมาหรอกนะ แต่แม่สั่งให้ชวน
เอาล่ะลูกอย่ามัวแต่ทะเลาะกันเลย
อิ่มไหมจ๊ะ
เช็คบิลเลยนะคะ
จ้ะลูก
น้องเช็คบิลค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอายเหรอครับ คือว่าวันเนี้ยผมมีประชุมด่วนเลยอะไว้วันหลังเราค่อยนัดเจอกันใหม่นะครับ
อ๋อ ค่ะที่รักไม่เป็นไรค่ะ
ฝากขอโทษคุณแม่คุณด้วยนะครับ
ค่ะ น้องเช็คบิลค่ะ
ครับ ค่าอาหารทั้งหมดก็ 45,000 บาทครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจ่ายเป็นบัตรเครดิตครับ
บัตรเครดิตค่ะ
ครับผมรอสักครู่ครับ ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าครับคือบัตรเครดิตของคุณมันรูดไม่ได้ครับนี่ครับ
เป็นไปได้ยังไงคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ
น้ำหน้าอย่างเธอนี่เหรอจะมีปัญญาจ่ายฮะ
คุณมะปรางครับเรื่องที่คุณแม่โทรมาสั่งคุณปรางอ่ะผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ทราบว่าคุณปรางเนี่ยจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตหรือว่าจะลงบัญชีคุณปรางไว้ครับ
นี่แม่แฟนฉันเองค่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ รบกวนลงบิลให้ฉันไว้ได้เลยนะคะ
อ๋อครับได้ครับ
คุณคะ
ครับ
คุณมะปรางนี่คือ
อ๋อคุณมะปรางก็คือลูกสาวคนเดียวของเจ้าของร้านนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ โอ้ ตาย
นี่ งั้น ถ้าเรียบร้อยแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
โอ้ลูกเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะอย่าเพิ่งไป นี่มะปรางร้านอาหารนี่เนี่ยเป็นร้านของเธอเองหรอกเหรอ
ฮัลโหลค่ะ
ปางลูก แม่นะจะต้องไปดูร้านอาหารที่สาขาเชียงใหม่สัก3-4 วันนะ แม่นะฝากลูกไปดูร้านที่สาขาสุขุมวิทหน่อยนะลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะแม่ มีผู้จัดการทองอินอยู่ เดี๋ยวหนูโทรบอกให้นะคะ
จ้าจ้าจ้าแค่นี้นะลูกนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออคือว่า พี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ จะรวยจะจนรักกันที่ใจก็พอแล้วค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเรารักกันด้วยเงินเนี่ย พอเงินหมดแล้วเราก็ไป แต่ถ้าเรารักกันด้วยใจเนี่ย ผมเชื่อนะครับว่า อยู่ด้วยกันยังไงก็มีความสุข ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่จ้ะลูก
งั้นผมกับปางเนี่ยขอตัวกลับก่อนนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าโชคดีจ้ะลูก
ไปจ้ะ
เอาไหม
สวัสดียามเช้าครับแม่
ดีจ้ะลูกว่าไง
แม่ นั่งกินข้าวคนเดียวเหรอเนี่ย
อืม
แล้วยายตองไปไหนอะ
อืม ไอ้ตองนั่นเหรอมันยังไม่ตื่นง่ายหรอกลูกดูสิเนี่ยสายขนาดนี้แล้วยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
วัยรุ่นก็อย่างเงี้ยแม่นี่ก็11 โมงแล้วเนี่ย
แม่ว่ามันสายแล้วนะน่าจะตื่นได้แล้ว
ช่างมันเถอะแม่
เออแล้วนี่พาใครมาเหรอจ๊ะ
อ๋ออันนี้ แฟนใหม่ผมอะแม่
อืม
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
หนูชื่อมิทีนค่ะ
ว่าแต่เราเน่ะทำงานอะไรเหรอ
หนูเปิดร้านกาแฟค่ะ แล้วก็ขายของออนไลน์ค่ะ
อืมขยันจริงๆเลยนะจ๊ะท่าทางจะมีเงินเยอะสินะ
มีเงินเยอะก็ไม่เท่าภาระหนี้สินหรอกค่ะแม่ ก็พอถูๆไถๆไปได้ค่ะ อ๋อหนูมีของมาฝากแม่ด้วยนะคะ
เฮ้ยของฝากเหรอ พี่ลืมไว้ในรถอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อค่ะ
โอ้มิดคุยกับแม่ไปก่อนนะ เอา ไอตอง เพิ่งตื่นนะเนี่ย
ใช่พี่ แล้วเนี่ย พาแฟนมาบ้านเหรอ
ใช่แฟนใหม่พี่เอง
มาสิเข้ามา
แม่นี่ครับของฝากของมิตร
อ๋อขอบใจลูกๆมากนะจ๊ะ อ่ะกินข้าวกันได้ละยายตอง ไปเอาข้าวมาด้วยเผื่อแฟนพี่เขาด้วยนะ
ไปเลยไปเลยเอาจานข้าวมาเผื่อพี่ด้วย
ค่ะรู้แล้วแหละ
ไม่ตั้งไว้ตรงนั้นลูก
ครับ โอ้ยนี่ของโปรดแม่ทุกอย่างเลยเนี่ย มิตร พี่มาแล้วจ้ะ มิตรอันนี้ใครอ่ะ
พี่มาก็ดีละ นี่พี่โด่งแฟนใหม่ของฉัน
เดี๋ยวนะมิตร เรายังไม่ได้เลิกกันเลยนะแล้วมิตรจะมีแฟนใหม่ได้ยังไงอ่ะ
ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฉันแกล้งรักพี่ไง และฉันก็คุยกับพี่โด่งไปด้วย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยฉันคิดว่าฉันอยู่กับพี่แล้วฉันจะสุขสบาย แต่ที่ไหนได้ ชีวิตฉันเนี่ยไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
คุณกลับไปซะ
มิตร มันไม่จริงใช่ไหม
เอ้า พูดไม่รู้เรื่องไงฮะ ก็แฟนผมไม่เอาคุณแล้วน่ะอยู่ทำไมกลับไปซะ ไปสิ
ไปสิ
ได้ ถ้ามิตรต้องการแบบนี้ พี่เป็นคนไปก็ได้
พี่อย่าคิดมากนะคะ
งานของเราจ้ะ
ไม้ ทำไมลูกมานั่งเศร้าเหงาหงอยตรงนี้ล่ะจ๊ะ
แม่ครับ ผมเลิกกับมิตรแล้วครับแม่
ทำไมล่ะลูก
เมื่อเช้าผมไปหามิตรมา เขาอยู่กับแฟนใหม่แล้วครับแม่
ไม่ต้องเสียใจหรอกนะลูกนะ เขาอยากจะไปก็ปล่อยเขาไป อย่างน้อยหนูก็ยังมีแม่อีกคนนะจ๊ะ
แม่
พี่ไม้
มีอะไรตอง
พี่จะไปไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแบบพี่ก็อยากจะไปไหนสักที่ที่มันไปแล้วสบายใจอ่ะ แล้วแกมีอะไร
คือว่า
นี่แก รักลูกชายของฉันจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะแม่หนูรักพี่ไม้มากค่ะ
แกน่ะไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่หรอกฉันไม่มีหรอกสะใภ้จนๆแบบแกน่ะ
เอ้าทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะคะ
ถ้าแกรักลูกชายของฉันจริงๆแล้วก็ แกคงไม่ต้องทนให้เขามาลำบากกับแกหรอกใช่ไหม ไหนจะต้องภาระหนี้สินของแกอีก ไม่มีแม่คนไหนหรอกนะที่จะทนเห็นลูกอยู่ในสภาพจนๆแบบนี้ แกน่ะเลิกกับไม้ได้แล้ว
แต่ว่าแม่คะคือหนู
หนูอะไร ถ้าแกน่ะรักไม้จริงๆแล้วก็ แกก็ต้องทำเพื่อไม้สิ ปล่อยให้เขาไปเจอผู้หญิงที่ดีสมฐานะเหมือนกัน ดูสิสภาพแกตอนนี้น่ะไม่ต่างอะไรกับฟ้ากับเหว แกน่ะทำได้ไหมฮะ
เฮ้ย จริงเหรอวะตอง นี่
จริงสิ
ขอบคุณมากเลยนะเว้ยน้องรัก
สู้ๆนะพี่
มิส ฉันขอบใจเธอมากนะที่ทำเพื่อฉัน
ค่ะแม่ หนูหวังว่า สิ่งที่หนูทำเนี่ยแม่จะพอใจนะคะ
แล้วแกน่ะจ้างคนที่มาเล่นเป็นแฟนแกน่ะหมดไปเท่าไหร่ล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่คือสิ่งที่หนูทำเนี่ยเพราะว่าหนูอยากให้ชีวิตพี่ไม้เขาดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
มิตร คุณนี่ทำอะไรไม่เคยปรึกษาผมเลยนะ
พี่ไม้
ไม้ แม่น่ะตามมาง้อมิสให้กลับไปหาลูกไงล่ะจ๊ะ
แม่ แม่ไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้นน่ะ ผมรู้แล้วก็เข้าใจทุกอย่างหมดแล้ว
ก็แม่น่ะไม่อยากให้ลูกคบกับผู้หญิงจนๆแบบนี้ไงลูก
แม่ มิตรอ่ะเขาไม่ได้จนแบบที่แม่คิดเลยนะ ธุรกิจร้านกาแฟเขามีเป็นร้อยสาขาทั่วประเทศไหนจะธุรกิจออนไลน์ของเขาอีก มิตรอ่ะเขารวยกว่าเราต้องเยอะนะแม่
ฮะจริงๆเหรอลูก
จริงค่ะแม่
มิส แม่ขอโทษนะลูกนะ ต่อไปแม่น่ะ จะไม่ขัดขวางความรักของลูกทั้งสองอีกแล้ว แม่ขอโทษนะลูกนะ
หนูไม่โกรธแม่หรอกนะคะ หนูเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่แม่ทำเนี่ยเพราะว่าแม่ไม่อยากให้ลูกชายแม่ต้องมาลำบากแบบนี้ แต่ว่าแม่รับปากกับหนูได้ไหมคะว่าต่อไปนี้แม่จะไม่ดูถูกใครแบบนี้อีก เพราะว่าทุกอาชีพอ่ะเขาก็มีคุณค่าและเขาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันค่ะ แม่อย่ามองคนอื่นแบบนี้อีกนะคะ
จ้ะลูกแม่รับปากหนูนะจ๊ะแม่จะไม่ดูถูกใครอีกแล้ว งั้นแม่ขอโทษหนูนะ
ค่ะแม่
ให้อภัยแม่นะลูกนะ มาให้แม่กอดที ไม้มาลูก น่ารักทั้งสองคนเลย